ตอนนี้ตารันด้วยสามสิบสามนะฮะ ต่อนะฮะ นะครับอ่าตอนนี้ลอง test เครื่องนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องนะครับเดี๋ยวเราใส่กระตุกนะฮะ เดี๋ยวลอง test ใส่กระตุกดู มันจะดูว่าเครื่องเจ๋งไม่เจ๋ง แจ๋วไม่แจ๋วนะฮะ ครับ นี่เป็นกระตุกนะครับ นะของเท็กซัสนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปนะฮะ ยึดน็อตไว้แค่ตัวเดียวพอ นะยึดน็อตเบาๆนะฮะ ครับ นะ ทีเดียวติดนะครับ อันนี้กระตุกมันยึดน็อตไว้ตัวเดียวมันฝืนๆนะฝางๆหน่อย เดี๋ยวคลายหน่อย center มันไม่ตรง อ่ะ ตกซะแล้ว เป็นไงครับ เรียบร้อยชัวร์ หลุดเลย น็อตเนิร์ดไม่ต้องใส่นะ อ่า นี่ใส่ไปเฉยๆไม่ต้องใส่น็อตนะต่อให้ สตาร์ทเสร็จดึงออกด้วย ห่วงจูน อ่าเดี๋ยวจะตั้งเข็มต้นให้ใหม่นะฮะ หนึ่งรอบ อ่ารอบกว่าๆครับ เราลองใหม่นะครับ วันนี้น้ำมันมันจะหมดด้วย ตัวนี้แข็งชาร์ปเป็นรอยเยอะนะฮะเขาเหวี่ยงนะฮะ สังเกตตอนที่เรา ดึง ออกมาเนี่ยนะฮะคือมัน มีน้ำมันพ่นขึ้นมาเยอะนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ก็โอเคนะครับ เราเร่งให้มีวอดหน่อยๆนะฮะ ตอนนี้เราเร่งแบบไม่มีโหลดนะฮะค่อนข้างจะอันตรายหน่อยนึง อันนี้ท่อก็รั่ว อ่า อ่าดูนะฮะ อ่าเนี่ยท่อก็รั่วนะไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับ อยากให้ต้นมาไวกว่านี้นิดนึงนะ ก็เอาเข็มต้นเข้าได้นะฮะ แต่เวลาวิ่งร้อนๆจะไม่ค่อยดีฮะจูนเผื่ออย่างนี้จะดีกว่านะครับตามนี้นะฮะ พอร้อนแล้ว torque จะมานะครับ อันนี้ค่าแรงไม่ได้คิดเลยนะครับคันนี้ นะ ส่วนเรื่องกระตุกนะอ่าส่วนเรื่องอีซี่สตาร์ทมีปัญหาเรารับประกันนะครับ น้ำมันจะหมดแล้วนะฮะ น้ำน้ำมันสามสิบสามนะฮะ โอเคนะครับ